ไม่ใช่เหรอมันทำไมไม่มีอ่ะปิดแล้วก็เปิดใหม่ อ่ะ น้องอัดว่าสิเอาน้องอัดมาแล้ว
มาออกคำสั่งอีกแล้วว่าสั่นมาออกคำสั่งอีกแล้วสั่น ก่อนว่ามาออกคำสั่งแล้วมีหยังกินเนาะลาบเป็ดเบายันมามามากินลาบเป็ด มากินลาบเป็ด ในนี่มีหยัง เบายันเดาเอา
Test test
เบายันเดาเอาเด้อในนี่น้ำน้ำน้ำ
test
บอกวันเก่า
สวัสดีจ้าพี่สุภาพอาจารย์ว่าสวัสดีจ้าน้อง
มันจบแล้ว
อ่า
สุภาพ
น้องอัชราจะร้องเพลงสาวหมอลำช้ำรักให้แม่
ทักทาย ทักให้นักร้อง
ก็น้ำลายไหลน้ำไป
อุสานะคะ
เหม็นยังวะ
ตอนก่อนมาสั่นต้องให้นักร้องกินตอนก่อนมาสั่นว่า
โอ้ยเขาเห็ดแก้วเหม็นยังวะ
ขึ้นทั้ง ฝูงพญาหงส์นอกมาสั่นว่าแม่นขึ้นเบิดฝูงเลยหง หงขึ้น
สาวหมอลำช้ำรักนะคะมอบพิเศษให้กับแม่อุสานะคะ
หงกับนายย่านพี่น้องกันฝากซื้อ สมปลาน้อย จักหน่อยแน่ว่าสั่นว่าโอ้ยมาก้อยบักนาวเด้อค่ะพี่น้อง
ก้อยบักเน่าพี่น้อง
นี่หอดก้อยบักนาวค่ะพี่น้องพี่
ก้อยบักเน่า
บักนาวบ่อึดมามามากินก้อยบักนาวเด้อค่ะพี่น้องแซ่บ
โอ้ยน้ำลายไหล
เพลงนี้น้องอัชรามอบให้พิเศษแม่อุสานะคะแม่อุสาที่เรา
แซ่บ ผู้ใดแกล้งลวก มามา ฝากซื้อสมปลาน้อย
พ่อโต๊ะไหนพ่อ
อีแม่สมปลาน้อยบ่มีมีแต่ก้อยบักนาว
สวัสดีค่ะพี่น้อง
หนูนางฟังอยู่นะคะขับรถก่อนค่ะค่ะขอบคุณมาก
จ้า
ก้อยบักเน่าก้อย
ค่ะ
มาฟังเพลง
บักเน่า
เดินทางปลอดภัยนะคะพี่จุธา
นำกันจ้า
โชคดีตลอดเส้นทางจ้า
เอาแก้วมาให้สุขวดเนี่ย
น้องสุภาพบอกว่าสวัสดีแม่อุสาจ้าว่าสั่น
แก้วไผ่ พี่ ใส่ให้
อยากทำแน่ครับว่าสั่นเอาใหม่เบายันเนี่ยจะทำแน่ก้อยบักเน่า
เอาอาปากอาปาก
เบายันบอกว่าอ้าปากอ้าปาก มอบให้ผมแน่ว่าสั่นมอบให้ผมแน่ว่าสั่นเอามานี่
โอ้ย
เอาเบายันอ้าปากอ้าปาก
โอ้ย ยังคักเลย
ก้อยบักเน่า
ก้อยบักเน่า
เอานี่โคตร
แม่กับห้องหน้าได้ไหมเนาะ
เอาโมเมนต์เนี่ย
หัวน้องจ๋า
ขับรถดีๆครับอาจารย์คนลาฝันเป็นบอกคุณจุธาเด้อขับรถดีๆเดินทางปลอดภัยจ้าถึงที่จุดหมายปลายทางอย่างโชคดีมีชัยจ้า
เปิดคำสิเว้าพ้องข่าวทั้งบ้านโทรมา
คือว่าสิจัดบักสาวคุมวัดไหน
กำลังนั่งแต่งหน้า
ว่าสิจัดสาวคุมวัดไหนคือลืม
จุ่มกระสอบเขียนคิ้วหลุดมือ ผู้ผู้บ่าวเฮาสิเอาเมียมืออื่นมือ
เอาเช็คเลย กดแชร์
แม่นอยู่บ่เล่า คือ